ผมคือยมทูตหน้าใหม่สุดหล่อ ตอนนี้ผมได้รับมอบหมาย ให้ตามจับวิญญาณเร่ร่อนให้ครบ100ดวง และตอนนี้ผมสามารถจับไปได้แล้ว99ดวง เหลือแค่ดวงเดียวเท่านั้น ก็จะทำได้ตามเป้าหมาย ซึ่งดวงสุดท้ายนั้นอยู่ในเมืองแห่งนี้ เมืองเจชิน ก่อนอื่นผมขอเท้าความก่อน ว่าผมมาเป็นยมทูตได้ยังไง ผมคือพีพี ลูกเศรษฐีแห่งตระกูลเหมิง ผมประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนได้รับบาดเจ็บสาหัส และกลายเป็นเจ้าชายนิทรา แต่จู่ๆวิญญาณของผมก็หลุดออกมาจากร่าง ทั้งๆที่ชีพจรผมยังเต้นอยู่ เลยทำให้ไม่มีใครรู้ว่าร่างที่นอนอยู่ตรงนั้นไร้วิญญาณแล้ว แต่มีเพียงพวกเขาที่รู้ นั่นก็คือยมทูต ขณะที่ผมพยายามหาทางกลับเข้าร่าง ผมก็โดนยมทูตตนหนึ่งมาจับตัวไป ตัดสินชะตาดวงวิญญาณของผม ว่าจะได้ขึ้นสวรรค์หรือชดใช้กรรมในนรก แต่พอผู้ควบคุมกฎสืบสาวราวเรื่องดูแล้ว ก็พบว่าผมเป็นเคสพิเศษ คือผมยังไม่ตาย แค่ดวงวิญญาณเผลอหลุดออกมาจากร่าง ทางผู้คุมกฎจึงเสนอทางเลือกให้ผมสองทาง นั่นก็คือ 1. ผมอยากจะกลับเข้าร่างตอนนี้ แล้วกลับไปเป็นเจ้าชายนิทราเหมือนเดิม หรือ 2. ผมจะทำงานเป็นยมทูตเพื่อตามจับวิญญาณเร่ร่อนให้ครบ100ดวง เพื่อแลกกับการกลับเข้าร่างแล้วฟื้นขึ้นมาเป็นคนปกติ หลังจากที่ผมได้ฟังทางเลือกทั้งสองแล้ว ผมไม่ลังเลเลยที่จะเลือกข้อ2 เพราะผมต้องการเพียงแค่โอกาสที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้ผมก็ได้ทำงานเป็นยมทูตตามจับดวงวิญญาณเร่ร่อนมาเป็นเวลาเกือบจะ3ปีแล้ว เหลือแค่ดวงวิญญาณดวงเดียวเท่านั้น ความฝันของผมที่จะได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็อยู่แค่เอื้อม ผมเดินทางมายังเมืองเจียชินที่มีการพยากรณ์บอกผมว่า มีดวงวิญญาณเร่ร่อนอยู่ในเมืองนี้ ผมออกตามหาดวงวิญญาณดวงนั้นอยู่ประมาณ4วัน และแล้วผมก็เจอ อยู่ตรงนั้นนั่นเอง คราวนี้เป็นดวงวิญญาณของตาแก่คนหนึ่ง ที่อยู่กับสุนัขคู่ใจของเขาหนึ่งตัว ผมจึงเดินเข้าไปหาทันที คุณตาครับ ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาอะไรเหรอพ่อหนุ่ม คุณตาถามผมขึ้น ก็เวลาที่ผมจะพาคุณตาไปจากโลกใบนี้ไงครับ ใช่ครับ ผมเป็นยมทูต ไม่ไป กูไม่ไป คุณตาไม่ยอมไปกับผมดีๆ พร้อมกับกอดสุนัขคู่ใจของคุณตาเอาไว้แน่น ดูเหมือนว่าคุณตาจะยังคงห่วงติดตัวอยู่ แต่ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ ผมจึงเดินเข้าไปจับแขนคุณตา แต่คุณตาต้องไปกับผมครับ ไม่ไป กูไม่ไป แล้วคุณตาก็ขว้างหินใส่ผม ถึงยังไงคุณตาก็ต้องไป ผมไม่ยอมที่จะเลิกพาคุณตาไป เพราะดวงวิญญาณของคุณตาสำคัญกับผมมาก แต่ในขณะที่ผมกำลังดึงแขนคุณตาอยู่นั้น จู่ๆนะก็มีคนเดินมาผลักผม เฮ้ย นี่รังแกคนแก่เหรอวะ ชายแปลกหน้าพูดกับผม นี่เขาเห็นผมด้วยเหรอ นี่นายมองเห็นฉันด้วยเหรอ ผมถามชายแปลกหน้า นายคิดว่าตัวเล็กหรือไง ทำไมฉันจะมองไม่เห็นล่ะ รังแกคนแก่เหรอ เจอนี่ แล้วชายคนนั้นก็ต่อยผมเข้าที่หน้าอย่างจัง เฮ้อ เกิดเป็นยมทูตทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย ใครรังแกคนแก่ นั่นมันดวงวิญญาณ ฉันเป็นยมทูต เฮ้อ ดวงวิญญาณยมทูตเหรอ นายนี่ถ้าจะบ้า ดูก็รู้ว่าคนชัดๆ ไปให้หมอเช็คประสาทบ้างนะ โห นี่เขาว่าผมบ้าเหรอ เขานั่นแหละบ้า จู่ๆก็เข้ามาขัดขวางงานของผม อย่าให้เห็นว่านายมารังแกคุณตาอีกนะ ฉันไม่เอานายไว้แน่ แล้วชายแปลกหน้าคนนั้นก็จูงแขนคุณตาพาไปส่งที่บ้าน นี่เขาจะรู้ไหมนะ ว่าคนที่เขาจูงแขนไปอยู่นั่น คือดวงวิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว แต่แปลกทำไมเขาถึงมองเห็นล่ะ ผมตามจับดวงวิญญาณมาตั้งเยอะ ไม่เคยมีใครมองเห็นผมสักที แต่ทำไมคนนี้ถึงมองเห็นผมล่ะ วันต่อมา ผมสะกดรอยตามคุณตาที่พาสุนัขเดินออกมาจากบ้าน ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ในตอนเช้าและคุณตาก็เห็นผมเข้า แกจะมาจับฉันอีกเหรอ คุณตาฟังผมก่อน คุณตาต้องไปกับผมนะครับ คุณตาจะได้รับฟังคำตัดสิน ไม่แน่คุณตาอาจจะได้ไปเกิดใหม่ไงครับ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่ไปกับแกหรอก ถ้าฉันไป ใครจะดูแลไอ้ไข่ตุ๋น ยังไงฉันก็ไม่ไป จริงแบบที่ผมคิดไว้เลย ว่าคุณตาคงเป็นห่วงเจ้าหมาตัวนี้แน่ๆ ผมยืนคุยกับคุณตาอยู่ แล้วจู่ๆ คนที่มาวิ่งออกกำลังกายคนหนึ่งก็วิ่งเข้ามา นี่นายอีกแล้วเหรอ วันนี้ก็ยังจะมาตามรังแกคุณตาอีก ไม่เข็ดหรือไง ก็ฉันบอกนายแล้วไง ว่าฉันเป็นยมทูตมารับดวงวิญญาณคุณตา นายยังไม่เชื่ออีกหรือไง นายคิดว่าฉันเป็นเด็กเหรอ คนตรงหน้าผมดูเหมือนจะไม่เชื่อ งั้นเอางี้ นายลองมองลอดหว่างขาตัวเองดูสิ ถ้าคุณตาเป็นคนจริงๆ นายจะเห็นคุณตามีหัว แต่ถ้าคุณตาไม่ใช่คน นายจะเห็นคุณตาไม่มีหัว ผมท้าให้ชายหนุ่มตรงหน้าพิสูจน์ ได้ ถ้าฉันพิสูจน์แล้วว่าคุณตาเป็นคนจริงๆ นายต้องเลิกยุ่งกับคุณตาเด็ดขาด ชายคนนั้นยื่นคำขาดกับผม และผมก็ยอมรับข้อเสนอ ทันใดนั้นเขาก็มองลอดหว่างขาของเขา เฮ้ย ผีหลอก ชายคนนั้นตกใจจนเป็นลมหมดสติไป ผมจึงได้พาเขามานอนใต้ต้นไม้ และพัดให้เขาจนฟื้น นายฟื้นแล้วเหรอ ผีหลอก ผีจริงๆ ชายคนนั้นยังมีท่าทีตกใจ บอกแล้วไม่เชื่อ ยังจะเก่งอีกไหม ผมถามชายคนนั้น แล้วคุณตาไปไหนแล้ว ไม่รู้สิ นายเป็นลม ฉันก็เลยต้องดูแลนาย คุณตาหนีไปแล้วเนี่ย ใครจะไปรู้ คุณตาเหมือนคนปกติขนาดนั้น เอ้า แล้วนี่นายไม่กลัวฉันเหรอ ฉันไปยมทูตนะ ไม่กลัวหรอก นายอ่ะยังมีหัวครบ แต่คุณตาสิ ไม่มีหัวน่ากลัวชะมัด อีกอย่างนายมันยมทูตขี้กากด้วย ฉันกล้าต่อยนาย ฉันไม่กลัวนายหรอก นี่นายว่าฉันขี้กากเหรอ หรือไม่จริง ยมทูตอะไร โดนคนต่อยหน้า คนอะไรปากดีชะมัด รู้งี้ปล่อยให้นอนตายอยู่นี่แหละ แล้วนายทำไมถึงมาเป็นยมทูตล่ะ อายุกี่ร้อยปีแล้วเนี่ย ชายตรงหน้าถามผมขึ้น นี่นายอ่านนิยายมากไปเหรอ ฉันก็อายุเท่าๆกับนายนี่แหละ เอ้า ก็เคยดูหนังเห็นยมทูตอายุตั้งหลายร้อยปี ถ้านายอายุเท่าๆกับฉัน ทำไมนายมาเป็นยมทูตได้ล่ะ ชายตรงหน้าถามผม เฮ้ย ฉันขี้สงสัยจริงๆ ฉันชื่อพีพี ที่ได้มาเป็นยมทูตก็เพราะว่า แล้วผมก็อธิบายให้กับเขาว่าทำไมผมต้องมาเป็นยมทูต นั่นแหละ คุณตาเป็นดวงสุดท้ายแล้ว ฉันก็จะได้กลับเข้าร่างแล้ว ผมพูดจบ ชายตรงหน้าก็นิ่งไป ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มเข้าใจผมมากขึ้น อ๋อ แบบนี้นี่เอง ฉันชื่อริว ยินดีที่ได้รู้จัก ชื่อริวซะด้วย เหมือนริวจิตสัมผัสอะไรทำนองนี้เหรอวะ ถึงว่ามีเซนส์เห็นผีด้วย งั้นเดี๋ยวฉันช่วยนายตามจับคุณตาเอง ถือว่าเป็นการไถ่โทษที่เข้าใจนายผิด แล้วก็ต่อยหน้านายด้วย นายจะได้กลับเข้าร่างแล้วก็ฟื้นขึ้นมาสักที แล้วริวก็ช่วยผมออกตามหาวิญญาณของคุณตา เราเดินไปได้สักพัก นั่นไง คุณตาอยู่นั่น ริวพูดขึ้นเมื่อเห็นคุณตากำลังนั่งเล่นอยู่กับเจ้าไข่ตุ๋นที่ริมสระน้ำ ดีเลย ไปเร็ว ผมพูดเสร็จก็เดินไปจับคุณตาทันที แต่ชายที่ยืนอยู่ข้างๆผมก็ห้ามเอาไว้ นายอยู่นี่แหละ เดี๋ยวฉันจัดการเอง แล้วริวก็เดินเข้าไปหาคุณตาคนเดียว เขาจะทำอะไรของเขากันแน่นะ ผมนั่งรอให้เขาจัดการคุยกับคุณตาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วริวก็เดินออกมาหาผม พี่มานี่เร็ว เขาเรียกผมให้เดินเข้าไปหาคุณตา ที่ตอนนี้กำลังนั่งร้องไห้กอดเจ้าไข่ตุ๋นอยู่ คุณตายอมแล้ว คุณตาจะไปกับนาย ริวบอกกับผม ฮะ ทำไมมันง่ายอย่างนี้ล่ะ ทำไมตอนที่ผมมาคุยไม่เห็นง่ายแบบนี้ ริวพูดอะไรกับคุณตานะ นี่นายพูดยังไงเหรอ ทำไมคุณตาถึงยอมง่ายจัง ก็แค่บอกเรื่องของนายให้คุณตาได้ฟัง แล้วก็บอกด้วยว่าจะช่วยดูแลไข่ตุ๋นให้คุณตาเอง นี่ทำไมริวถึงได้ดีแบบนี้นะ ผมยิ้มให้ริวก่อนจะบอกกับริวไปว่า ขอบใจมากนะริว ไม่เป็นไร นายกลับเข้าร่างได้ก็โอเคละ ริวพูดพร้อมกับยิ้มให้ผม หลังจากที่คุณตาร่ำลากับเจ้าไข่ตุ๋นและผมก็ร่ำลากับริวเสร็จ ผมก็พร้อมที่จะพาคุณตาไปยังสถานที่ตัดสินชะตาดวงวิญญาณ ก่อนที่จะไปริวก็ได้บอกกับผมว่า ฟื้นแล้ว เจอกันที่นี่นะ ณ สถานที่ตัดสินดวงวิญญาณ ผมพาคุณตามาถึง คุณตาก็โดนตรวจสอบวิญญาณ และสุดท้ายแล้ว ผลออกมาคือคุณตาได้ขึ้นสวรรค์ ยินดีด้วยนะครับคุณตา และแล้วงานของผมก็ได้จบลง ผมตามจับดวงวิญญาณเร่ร่อนจนครบ100ดวงตามเงื่อนไขแล้ว ทำงานได้ดีมากยมทูตพีพี ผู้คุมกฎกล่าวชมผม ขอบคุณครับ ตั้งแต่มียมทูตที่ได้ทำงานนี้มาก็หลายร้อยตน ยังไม่เคยมีใครทำเวลาได้เร็วเท่านี้มาก่อน อย่างเร็วก็คง5 ปี แต่นายทำได้แค่เวลา3 ปี นายต้องการสิ่งใดเป็นรางวัลหรือไม่ ท่านผู้คุมกฎชมผม พร้อมกับถามหาสิ่งที่ผมต้องการ ผมแค่อยากกลับเข้าร่างครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ นายแน่ใจหรือว่าไม่มีสิ่งที่ปรารถนาสิ่งอื่น ผมนิ่งคิดอยู่สักพัก ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่า จริงๆผมคิดว่ามีสิ่งที่ผมปรารถนาสิ่งหนึ่งครับ ว่ามาเลย ผมขอไม่โดนลบความทรงจำครับ ที่ผมขอเพราะผมไม่อยากลืมริวไป ผมมีนัดกับริวว่าจะไปเจอกันที่สระแห่งนั้น ผมต้องจำริวให้ได้ก่อน ตอนแรกดูเหมือนผู้คุมกฎจะไม่ยอม แต่ดูท่าคิดหนัก แต่สุดท้ายแล้วท่านก็เห็นกับผลงานที่ผมทำเอาไว้ เจ้าจะได้พรนั้นเดี๋ยวนี้ โลกมนุษย์ณบ้านของผม ผมฟื้นขึ้นมาท่ามกลางพ่อกับแม่ที่กำลังเช็ดตัวให้ผมอยู่ผมดีใจมากๆและแน่นอนว่าพ่อกับแม่ผมก็คงดีใจไม่แพ้กัน ผมโอบกอดพ่อกับแม่ด้วยน้ำตาแห่งความคิดถึงนานหลายปีแล้วสินะที่ไม่ได้สัมผัสกับอ้อมกอดนี้ ผมกลับออกมาและหายดีเป็นปกติความทรงจำเก่าบนโลกมนุษย์ มีถึงแค่ตอนก่อนเกิดอุบัติเหตุแต่ความทรงจำการเป็นยมทูตของผมยังอยู่ครบสมบูรณ์ ผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีที่ที่ต้องไป ก่อนที่ผมจะขออนุญาตพ่อแม่และขับรถออกไปทันที ผมขับรถออกมาจากบ้านเพื่อไปที่สระที่ผมกับริวนัดกันไว้ พอผมมาถึง ผมก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งป้อนลูกชิ้นให้กับสุนัขตัวที่ผมคุ้นเคย เจ้าไข่ตุ๋นนั่นเอง ผมเดินเข้าไปหาริว ริว ริวหันหน้ามาหาผมพร้อมกับยิ้มดีใจ อันนี้คนหรือยมทูตเนี่ย นี่ คนเป็นๆเลยแหละ แล้วผมก็ยิ้มให้ริวก่อนที่จะพูดต่อไปอีกว่า ขอกอดหน่อยได้ปะ แล้วผมก็เข้าไปกอดริวด้วยความดีใจต้องขอบคุณริวจริงๆที่ช่วยให้ผมได้กลับมาเป็นคนปกติอีกครั้งได้ง่ายขึ้น ไข่ตุ๋นมานี่เร็ว มาให้พ่อกอดหน่อยสิ ผมเรียกไข่ตุ๋นมากอดแล้วก็คลายกอดจากริว นายเป็นพ่อไข่ตุ๋นและนายหาแม่ไข่ตุ๋นได้ยัง ริวถามผม ผมมองตาริวก่อนจะตอบออกไปว่า ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็กำลังมองๆอยู่ไม่รู้ว่าเขาจะอยากมาเป็นแม่ให้ไข่ตุ๋นหรือเปล่า ริวไม่ตอบอะไรแต่ผมรู้ว่าริวเขินเพราะริวยิ้มไม่หุบเลย เราสองคนช่วยกันดูแลไข่ตุ๋นมาตลอดโดยให้ไข่ตุ๋นอยู่บ้านกับริวส่วนผมก็จะแวะเวียนมาเยี่ยมอยู่บ่อยๆ จนตอนนี้ผมกับริวเราตัดสินใจคบกันและย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุดท้ายเราก็ได้อยู่พร้อมหน้ากันสักทีและป่านนี้คุณตาก็คงมองพวกเราอยู่ คิดถึงนะครับคุณตา จากใจนายไข่ตุ๋น